สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะถือว่าเป็น ผู้ชายในเรื่องนะ ผู้ชายเป็นพลังงานของผู้ชาย แต่ก็มีพลังงานของผู้หญิงเข้ามาด้วยมาแทรกด้วย มือที่สามก็เข้ามาแทรกด้วย เหมือนเดิม นั่นแหละ ก็ โอเค ผู้ชายคนนี้เราก็คือเขา จะมา นี่ไง อ่า มาขอคืนดี มาขอเป็นมิตรภาพ มาแสดงความจริงใจ แสดงความจริงใจ ให้คุณเห็นนะว่า เอ้ยเขาจริงใจนะ เออเขาจริงใจ จริงใจ ว้าว อืม คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความรู้สึกเขาอยู่ภายในอะเหรอ ก็ เขาเป็นคนที่มีทริคในการพูด เขาสามารถเก็บอารมณ์ของเขาได้นะ เก็บอารมณ์ที่ ความกังวลความกลัวอะไรเงี้ย เขาเป็นคนที่แบบ จัดการได้ control ได้ คือสามารถทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้ได้นะ ควบคุมพลังงานเป็น เออ เป็นคนควบคุมพลังงานเป็น นี่ไง ผู้ชายคนนี้นะ อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ เป็นผู้หญิงก็ได้ แอล จี บี ที คิว ได้หมดครับผม เป็นพลังงานของ อ่า ใครเข้ามาดูก็ อ่ะ ใครเข้ามาดูก็พลังงานของ คุณ หรืออาจจะเป็นพลังงานของ partner ของคุณ เป็นได้นะ อืม เป็นคนฉลาดเก่ง คือสิ่งที่เขาสื่อแสดงออกมาก็คือจริงใจเก่ง คือ จริงใจอะนะ อืม ความกังวล ความกังวลอะไรนั่นเหรอ ก็ อาจจะมีบ้าง แต่ แต่เรามองดูแล้วนะ เราคิดว่าเป็น เป็นเสน่ห์มากกว่า นี่นะ เราตีพลังงานโดยรวมนะ เราเป็นเสน่ห์มากกว่า เสน่ห์เมตตามหานิยม ผู้คนหลงไหลคลั่งไคล้ อืม อ่า มีทั้งผู้คนจริงใจและไม่จริงใจ แต่ถามว่าเขากังวลไหม เขาเก่ง เขา ก็แสดงไปตามที่ อ่า เขาได้พบได้เจอสื่อออกไปก็คือ เป็นความจริงใจที่เขาสื่อแสดงออกไปนี่ไง มีสติไหวพริบ ฉลาด คือสติไหวพริบดี คือคิดอะไรแล้วแบบ คือไม่มีอะไรที่จะหยุดสกัดเขาได้ คิดอะไรเขาก็จะพูดออกไปตามที่เขา ที่เขาเห็นนะ อืม เป็นไปโดยแบบธรรมชาติ ผู้คนหลงไหลคลั่งไคล้เมตตา อืม เอ็นดูเขานะ อืม ทั้ง อ่า พ่อแก่แม่เฒ่าเด็กเล็กเด็กน้อยอะไรคือได้หมดน่ะ ชอบเขานะ อืม เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่เป็นครูบาอาจารย์แนะนำชี้แนะ ในทางที่เหมาะที่ควรที่จะไป เป็นที่ปรึกษาได้ อืม ถ้าคุณต้องการที่ปรึกษานะ ก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีๆ ครับผม จ้ะ อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่ง เราไม่ต้องเราอืม เราไม่รู้นะว่าจะต้องอ่าสื่อตำแหน่งแบบไหนนะอันนี้เราก็อ่านตามพลังงาน เราก็จะอ่านตามตำแหน่งนะอันนี้ก็คือตำแหน่งของที่หนึ่งนะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะมาเป็นตำแหน่งที่สองนะคะ